พูดกับเรานี่ดิ
ครับสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตำนานถ้ำนาคีนะครับ ซึ่ง มีตำนานมาว่า เจ้าหญิง นาครินทราณีนะครับ ซึ่ง เป็น พระธิดาของพญานาคราช แห่งเมืองบาดาล ได้แปลงกายมาเป็นมนุษย์นะครับ มาอยู่บนโลกมนุษย์แล้วก็ได้พบรักกับเจ้าชายฟ้ารุ่ง ซึ่งเจ้าชายฟ้ารุ่งนั้นเป็นหลานของพระเจ้าฮือลือ ของพระเจ้าอือลือราชา นะครับ แล้วก็ทั้งสองนั้นได้แต่งงานอยู่กัน นานเป็นเวลาหลายปีนะครับ แต่ก็ไม่มีบุตรทั้งสองก็เสียใจมากที่อยู่กันตั้งนานก็ไม่มีบุตร ต่อมาอยู่กันมาหลายปีครับ เจ้าหญิงท่านก็ล้มป่วยทำให้ มนต์คาถาที่เสก ตัวเองให้กลับเป็นมนุษย์เนี่ยเสื่อมลงแล้ว สภาพร่างกายตัวเองก็กลายเป็นพญานาคนะครับ เรื่องทราบถึงประชาชนแล้วก็ พระเจ้าฮือลือก็ รับไม่ได้ จึงได้ ถึงแม้ว่า เจ้าหญิงนั้นจะ ใช้คาถาเสกตัวเองให้เป็นมนุษย์เหมือนกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แต่ก็ประชาชนและพระเจ้าอือลือก็รับไม่ได้ จึงได้ขับไล่ นางพระองค์นั้นนะให้กลับไปยังเมืองบาดาลเหมือนเดิม แล้วก็ได้ให้ พญานาคราชนะครับ ได้กลับมารับตัวกลับไป แต่ก่อนกลับครับทางพญานาคราชนั้นได้ ขอเครื่องกกุธภัณฑ์คือเครื่องประดับ ของตระกูลเนาะ กลับคืน แต่ว่าทางเจ้าชายฟ้ารุ่งแล้วก็พระเจ้าอือลือเนี่ยบอกว่ามันให้ไม่ได้ละ เพราะว่าเอาไปแปลงเป็นอย่างอื่นละไปทำเป็นอย่างอื่นแล้ว จึงไม่สามารถที่จะให้ได้ โดยคำพูดคำนี้ก็เลยทำให้ พญานาคราชนั้นกลิ้วนะครับ ก็เลยประกาศว่าจะมาทำลายล้างเมืองให้สิ้นซาก พอตกกลางคืนมานะครับ พญานาคราชก็ได้นำ ลูกน้องมาถล่มเมือง ของพระเจ้าอือลือ จนราบคาบไม่มีผู้ใดมีชีวิตรอดกลับไปได้ ทางด้านเจ้าหญิงนะครับ เมื่อทราบข่าวว่า พญานาคราชนั้นมาทำลายล้างเมืองบาดาลก็ ขึ้นมาตามหา ขึ้นมาจากวังบาดาลมาตามหา สามีของตนแต่ก็ไม่เจอ ตามหาตั้งแต่ตามลำน้ำ มาตามลำน้ำสงคราม จนมาถึงแม่น้ำโขงก็หาไม่เจอ ก็เสียใจครับ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงได้กลับไปบำเพ็ญเพียร ภาวนาอยู่บริเวณถ้ำนาคีจนถึงปัจจุบันนะครับ ชาวบ้านก็เชื่อว่าบริเวณถ้ำแห่งนี้ก็คือน่าจะเป็น เมืองบาดาลของ เจ้าหญิง นะครับ ซึ่ง ก็ได้อยู่ในพื้นที่ บำเพ็ญเพียรภาวนามาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ได้ชื่อว่าเป็นถ้ำนาคีนะครับสำหรับ ประวัติก็มีย่อๆอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่จะมานะครับ มาถึงแล้วก็จะมีจุดลงทะเบียนเป็นระเบียบของ กรมอุทยานนะครับ พอมาถึงนะครับ ก็จะต้องลงทะเบียน ทีนี้ก็จะมีไกด์นะครับ มีไกด์เป็นประชาชน มีไกด์เป็น นักเรียนนักศึกษาเป็นชาวบ้านนะครับ จะนำเที่ยวนะครับ นำพาขึ้นไป ตามเส้นทางที่กำหนดนะครับ ก็ ข้างบนนี้ก็จะมีลานจอดรถนะครับ แต่ว่าไม่มีอาหารขายนะครับ ข้างในจะไม่มี ขึ้นไปบนภูเขาจะไม่มีจะมีแต่ป่ามีแต่เขานะครับ แล้วก็ต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะ อันนี้ก็คือ ตำนานที่เล่าสู่กันฟังนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ ได้ ลงเส้นทางการเดินทางเข้าสู่นาคีนะครับ แล้วก็รายละเอียดการเดินทางสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้อง ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กรุณาติดตาม ให้กำลังใจนะครับ ก็ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณ ทุกท่านสำหรับการติดตามให้กำลังใจในคลิปนี้ แล้วก็คลิปที่ผ่านมาตลอดทั้งคลิปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ไว้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ